สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารโรงเรียน คุณครู และ Maths-Whizz Champion ทุกท่าน ดิฉันชื่อคิมจงสถิตย์วัฒนาค่ะ เป็น CEO ของ Nanmeebooks นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความมั่นใจ เชื่อใจ เลือกใช้โปรแกรม Maths-Whizz เซียนคณิตศาสตร์ ให้ลูกๆนักเรียนของท่านได้ใช้ในโรงเรียนนะคะ ในยามโควิดนี้มีปรากฏการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นชื่อว่า learning loss นั่นคือการที่เด็กๆเรียนไม่ทัน อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ไปเรียนต่อหน้าที่โรงเรียน ไม่ได้ไปแหล่งเรียนรู้ตามที่เคย อย่างไรก็ดี ดิฉันอยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อตอกย้ำให้ท่านรู้ว่า ท่านมีเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ในการที่จะช่วยเด็กๆ ปิดช่องว่าง learning loss โดยเฉพาะในวิชาคณิตศาสตร์นี้ค่ะ ตามที่ทุกท่านทราบ Maths-Whizz เป็นโปรแกรมที่จะวิเคราะห์ว่านักเรียนของเราเนี่ยเก่งหรืออ่อนในหัวข้อไหนด้านคณิตศาสตร์ หลังจากนั้นโปรแกรมจะคอยป้อนแบบฝึกหัด ป้อนโจทย์ เพื่อที่จะได้ค่อยๆพัฒนาให้เด็กๆได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ในทั้ง 26 หัวข้อคณิตศาสตร์ที่เด็กควรที่จะรู้นะคะ แล้วก็คือทำเองที่บ้านผ่านออนไลน์ นั่นหมายความว่าช่วงนี้ที่ต้อง learn from home หรือว่าอาจจะยังไม่ได้กลับมาที่โรงเรียนแบบเต็มที่ ถ้าเราหมั่นใช้ Maths-Whizz ตามเกณฑ์ที่เราขอร้องไว้ เด็กๆจะไม่มีปัญหา learning loss ด้านคณิตศาสตร์แน่นอนนะคะ ที่นี่เกณฑ์คืออะไรนะคะ เกณฑ์ก็คือว่าขอให้เด็กๆใช้ Maths-Whizz อย่างน้อย 60 นาทีต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถมีวิธีบริหารจัดการได้หลายแบบมาก บางโรงเรียนยังใช้วิธีการจัดคาบคณิตศาสตร์ คุณครูเลขพาเด็กๆเข้าห้องซูมพร้อมกัน แล้วให้เด็กๆทำ Maths-Whizz ไปพร้อมกันต่อหน้าครู แบบนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะให้ผู้ปกครองช่วยบริหารจัดการ เราก็อาจจะให้แนวทาง ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะป.1 ถึงป.3 อ.3 ถึงป.3 อาจจะให้ทำ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ 20 นาทีก็ได้ ถ้าเป็นเด็กที่โตหน่อย เช่นป.4 ขึ้นไป อาจจะให้ทำ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ สัปดาห์ละ 30 นาที หรือว่าครั้งเดียว 60 นาทีเลยก็ได้นะคะ ความต่อเนื่องแบบนี้ทำประจำทุกอาทิตย์ จะทำให้พัฒนาการของอายุทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยพัฒนาเพิ่มขึ้นเป็น 1.5 เท่าในเวลา 1 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องคอยกระตุ้นนะคะ ทีนี้นอกจากการที่เด็กๆจะได้ทำ Maths-Whizz ด้วยตัวเอง ซึ่งแต่ละคนก็จะได้โจทย์ในหัวข้อที่ต่างกันอยู่แล้วตามความต้องการของเขา มันยังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งซึ่งดิฉันอยากที่จะย้ำเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะคะ ก็คือคุณครูสามารถเข้าไปในรายงานประจำห้องได้ และสามารถดูได้เลยว่าในช่วงสัปดาห์นี้ ช่วงเดือนนี้ เด็กห้องนี้อ่อนหรือต้องการความช่วยเหลือในหัวข้อไหนมากที่สุด เป็นค่าเฉลี่ย จากนั้นครูสามารถกดปุ่มปุ๊บ แล้วก็แจกโจทย์ให้เด็กๆได้ฝึกทำเลขผ่าน Maths-Whizz ในหัวข้อเดียวกัน ซึ่งเด็กทุกคนก็จะได้ปึ้งที่หน้าจอตัวเองนะคะว่าครูให้ทำหัวข้อนี้แต่แต่ละคนจะทำในอายุทางคณิตศาสตร์ของตัวเอง อันนั้นก็เป็นอีกวิธีการในการปิดช่องว่าง learning loss ของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ทีนี้ทีมงานของเราจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือและกระตุ้นที่โรงเรียนได้บ้างนะคะ ก็คือเราได้มีการวิเคราะห์การใช้งานของโรงเรียนของท่านอย่างละเอียด แล้วก็ได้พบว่าในช่วงกรกฎาคมเนี่ยมีเด็กๆหลายคนเลย ในเกือบทุกห้องที่มีพัฒนาการดี ใช้งานต่อเนื่องถึงแม้ว่าเรียนที่บ้านก็ตาม ส่วนนี้เนี่ยทางทีมงานของเราอยากจะขอบคุณ แล้วก็ให้กำลังใจ โดยการส่งหนังสือไปให้เด็กทุกคนที่มีพัฒนาการแบบนี้ หรือในรายงานเป็นติ๊กสีเขียวนะคะ ทุกคนคนละหนึ่งเล่มเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยพอเดือนสิงหาคือเดือนนี้เนี่ยเราก็อยากจะกระตุ้นต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำต่อเนื่องเพื่อจะได้ติ๊กสีเขียว เมื่อนั้นเขาจะได้หนังสืออีกหนึ่งเล่ม on top นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทีมงานของเราก็ได้มีการออกแบบสื่อการตลาดสื่อประชาสัมพันธ์ ที่คุณครูและผู้บริหารสามารถส่งต่อให้กับผู้ปกครองได้เห็นเป็นรายห้องเลยนะคะ เช่น สมมุติว่าลูกดิฉันอยู่ป 5/2 อย่างเงี้ย ก็จะมีลายกลุ่มใช่ไหมคะ คิดว่าแบบนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นคล้ายๆโปสเตอร์เพื่อแจ้งว่าในกรกฎาเนี่ยป 5/2 มีนักเรียนคนไหนที่ทำได้ดี แล้วก็จะได้หนังสือฟรีบ้าง แล้วก็มีการ challenge ว่าในเดือนสิงหา ขอให้ทุกคนเต็มที่นะ แล้วทุกคนที่ทำได้ดีนะ ไม่จำกัดจำนวนจะได้หนังสือจาก Nanmeebooks และโรงเรียนอีกคนละหนึ่งเล่มนะคะ ก็จะขอรบกวนให้ทั้งผู้บริหารและคุณครูช่วยกันใช้สื่อประชาสัมพันธ์นี้ส่งไปแต่ละกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสม เพื่อที่พ่อแม่ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย โรงเรียนมีกิจกรรมตื่นเต้นน่าสนใจนะคะ เด็กๆมีการพัฒนาต่อเนื่องด้านคณิตศาสตร์อย่างเป็นรูปธรรม เป็นเชิงประจักษ์ ซึ่งตรงนี้เด็กๆก็จะมีกำลังใจ กลับมาเรียนที่โรงเรียนอีกครั้ง ก็จะได้เรียนทันนะคะ ไม่ได้มี learning loss อย่างที่คนอื่นที่เขาไม่มี Maths-Whizz ได้เจอกันแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้คิมและทีมงานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้โปรแกรม Maths-Whizz หากมีอะไรที่ต้องการให้เราปรับปรุง เพื่อทำให้เราช่วยเหลือบริการท่านให้ดีขึ้นนะคะ ขอให้บอกได้เลย อย่างตรงไปตรงมาที่สุดแจ้งมาทางทีมงานเลย เรายินดีพัฒนาปรับปรุงงาน เพื่อดูแลโรงเรียนของท่านให้ดีขึ้นค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ และฝ่าฟันวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ